โบ ชญาดารับช่วงนี้อาการแย่กว่าติดโควิด ความสุขอยู่กับเราไม่นานจริงๆ ภายหลังจากฟลุค เกริกพลออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด-19 ทำเอาภรรยาสาวสวยอย่างนาตาลี เจียรวนนท์ต้องหวั่นใจไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ เพราะเพิ่งคลอดลูกสาวตัวน้อยน้องนาตาชาได้เพียง 10 วันก็ต้องแยกย้ายกันแล้ว ทั้งห่วงทั้งกังวล กลัวลูกจะติดเชื้อ แต่ตอนนี้ก็เบาใจไปเปราะหนึ่งเมื่อผลตรวจครั้งแรกและ2ออกมาเป็นลบ ขณะเดียวกันทางด้านครอบครัวของโบ ชญาดาและสามี พร้อมด้วยลูกชายสุดหล่อน้องอชิ ภายหลังจากกลับมาจากเยี่ยมหลานตัวน้อยแล้ว ก็ต้องกักตัวดูอาการเช่นกันต่อไป และล่าสุดแม่โบ ชญาดาก็ได้เผยภาพและความรู้สึกในการกักตัว มันเครียดจนจิตตกไปหมด ความสุขในวันนั้นอยู่กับเราไม่นาน เดินตามหลังสองหนุ่มกลับบ้าน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกไปไหน ไม่เจอหน้าใครอีกเลย คิดถึงและเป็นห่วงทุกคน กังวลมากมายจนเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับหลายวันแล้วค่ะ ตอนนี้โบ พี่แบงค์ และอาชิต้องแยกกันอยู่คนละห้อง กักตัวอยู่คนละชั้น 14 วัน อดเจอหน้ากอดกัน ลุ้นทุกวันทุกคืนว่าใครจะติดหรือไม่ หมอแนะนำให้เรา3คนตรวจ 5-7 วัน นับจากวันที่พบกับคุณฟลุค หรือถ้ามีอาการทันที จึงจะได้ผลที่ดีที่สุด นี่ก็ผ่านไปวันที่ 4 ทรมานใจ กลัวอาชิกับพี่แบงค์เป็นอะไร ถ้าเกิดเป็นแล้วได้ผลเป็นบวกก็ต้องรักษากักตัวอีก 14 วัน ห่วงเบบีนาตาชา น้องลี และฟลุคด้วยค่ะ ส่วนตัวโบเองก็เป็นโรควิตกกังวลอยู่แล้ว ตอนนี้รู้สึกอาการน่าจะแย่กว่าโควิด พอเข้ามาอยู่ในกระบวนการกักตัวเฝ้าดูอาการของทุกคนที่เรารัก การต้องแยกจากกันมันทำให้จิตตก ดูแลใครก็ไม่ได้ ออกไปไหนก็ไม่ได้ ไม่อยากให้ใครต้องเจอแบบนี้อีกเลย ที่จริงคืนนั้นเราทุกคนป้องกันตัวเองดีมาก แต่มีกังวลช่วงตอนถอดหน้ากากแล้วคุยกันประมาณ 30 นาที ถ้ารอดกันได้หมดทุกคนจะดีใจที่สุด ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน hunsa family โควิด-19 และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ